สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านสวัสดีแมวบองโปนกับกรุ๊ปเนียบัตร หนุ่มสุรินทร์มาแล้วครับผม มาครับพี่น้อง กินข้าวนำกันครับแซ่บๆนำกันมื้อนี้บ่ได้หนึ่งข้าวนะครับข้าวสวยพี่น้อง กินกับ อ่อมเอ็นแก้วพี่น้องใส่ยอดบักอื้อดอกบักอื้อเนาะครับเพราะว่ายอดบักอื้อดอกบักอื้อช่วงนี้เยอะมาก ก็เลยเอามาออมนะครับเสียดาย ฝนตก ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้หนุ่มสุรินทร์ด้วยนะครับผม มาครับแซ่บๆนำกันครับผม บ่เว้าหลายพี่น้องมาครับจวดนำกัน เมื่อยพี่น้องเมื่อย ขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่บ่ได้ไปเยี่ยมไปยามนะครับเนาะช่วงนี้ ลูกค้าก็หลายปัญหา ที่ทำงานก็เยอะ เยอะแยะไปหมดเลยพี่น้องนั่งเทียกับท้อสุดๆว่า <coughs> สิเศร้าเฮ็ดเศร้าหยังก็โอ้ยเสียดายเวลาที่เฮาเฮ็ดมาตั้งสองปีพี่น้อง ก็ขอบคุณ พี่น้องสุขุสุคนที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คอมเมนต์ทุกสิ่งทุกอย่างก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับจากใจจริงเนาะ สู้ต่อไปพี่น้อง อิหยังก็บ่แน่นอนนะครับ โอ้ ทั้งเมื่อยทั้งสั่นพี่น้อง โอ้เสียมอะ ฝนตกพี่น้องยอดบักอื้อดอกบักอื้ออู้เยอะมาก ก็เลยโอ้เสียดายมาออมใส่เอ็นแก้ว สั่งมาหลายพี่น้องเอ็นแก้วสั่งมาสองกิโลอ่ะ อือแซ่บมากใส่บีเข้าไปบีแท้ขมๆอำลำ คนเก่าก็ ลาออกดูแลมันขึ้นที่เป็นนิสัยดีนะคนใหม่มากก็ ด่ากันทะเลาะกันกับผัวอู้วุ่นวายไปหมด เสียงดังลั่นโรงแรมพี่น้อง บ้านนี้เจกับ เรา บ่ค่อยแข็งแรงเรา เมื่อยบ้านนี้เราขับรถกลับบ้านรถไปส้นบ้าน โอ้ยาก เรื่องจักยังเป็นยังมุนดุยปุ้ย อันเฮาเฮ็ดงานบัดนี้เมื่อยสิตาย ทุกอย่าง บ่ได้พักได้ผ่อนบ่ได้เซาดอกพี่น้อง แต่ก็เหลือตนเพิ่นนะสิออกก็เหลือตนเพิ่นสิไปหม้องใหม่ก็ได้แต่ว่าเหลือตนเพิ่น เพิ่นกำลังแย่ก็เลยเฮาสิออกมันก็สงสารกัน สู้ต่อไปมื้อนี้ก็ มาจับมือมาจับมือทั้งสองสามเที่ยเพิ่นก็สิ เห็นใจเฮาคือกันล่ะ แต่บัดนี้ก็เลย ให้เมียไป เก้ไปพักผ่อน โดนๆค่อยมานะแล้วก็ให้คู่ผัวเมียมาเฝ้าทั้งเว้นทั้งคืน ก็บ่ฮู้สิเป็นจังไดเนาะสู้ต่อไปครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับอย่าไปท้อครับปัญหามีไว้ให้แก้ สู้อย่างเดียว ทุนมีฮ้อนกลับบ้านเฮาเลยสะดวกสบาย หาทุนหา ฮ้อนให้ลูกสาวเรียนก่อนพี่น้อง กำลังสิขึ้นปีหนึ่งโอ้ยจัง อีกไกล ต้องหาทุนไว้ คนเว้าด้วยความเครียดก็ อยากกลับมืออื่นมือฮื้อนี่แหล้วพี่น้อง แต่มันก็เฮ็ดบ่ได้ ภาระมีหยังหลายอย่าง สู้เนาะครับเนาะอ่ะบ่เว้าแล้วพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกัน เว้าแล้วพี่น้องเครียด เดี๋ยวสิเครียด มึงสุรินทร์ก็โอ้โหเบิ่งหน้าดำคำเครียดเลยช่วงนี้ บ่ค่อยได้ไปเยี่ยมไปยามขอโทษขออภัยครับผม แต่งั้นโอ้ ยังเป็นยัง เดี๋ยวเฒ่าแก่เพิ่นก็มาปลอบมาจับมือสองสามเที่ย เออเขาก็ใจอ่อนอยู่แล้วตนเพิ่นน่ะ เพิ่นก็ว่า เบิ่งทรงเพิ่นก็ ปล่อยต่อแหละ แต่ยังหาคนซื้อ คนเซ็งบ่ได้ เฮาสิถิ่มเพิ่นไปจั่งซี้ก็แฮ่งแต่หนักเพิ่นอีก สู้ไปพี่น้อง สู้อย่างเดียว อืมแซ่บ ขมอำลำครับ เจ้า ยอดบักอึดอกบักอึโอ้อวบๆ ออกรถตน เพิ่นเคยซอยเฮาไว้ ที่นอนนอนกับพื้นแล้วก็ไปซื้อเกียงซื้อหยังให้คือพ่อช่วงมาใหม่ๆที่เราซื้อให้เฮ็ดให้ สูนบัด ชีวิตทำงานต่างแดนจังซี่แหละพี่น้อง สุดๆนะครับเฮ็ดงานอยู่นี่ ห้าปีหกเดือนกว่าเกือบเจ็ดเดือน มื้อเดียวบ่ได้หยุด ไข้สิตายก็บ่ได้หยุด ซื้อยาให้เพิ่นซื้อยามาให้ก็กินเฮ็ดต่อ สองสามมื้อว่าหั่นแขวบวม เพิ่นสิพาไปหาหมอบ่เอา ซื้อยามาให้กิน ตัวนี้ก็ไข้แน่ล่ะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเด้อเทวดาฟ้าดินเลย ต่อจากนี้ไป นี่ขอโทษขออภัยจ่มให้พี่น้องฟังจักหน่อย เกิดมาแต่น้อย จนสิเฒ่าแล้วยังบ่ได้สบายเขาจักเที่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ชีวิต สุดยอดเลยหนุ่มสุรินทร์ เกิดมันทุกข์มันยากนี่ล่ะ โทษไผดอก โทษตัวเจ้าของล่ะ นิดหน่อยพ่อแม่ก็จน มัน มันมีเงินส่งให้เรียนเนาะ ช่วงของใหญ่ก็ ช่วงขายของดีๆแทนที่จะเก็บสิกรรม เล่นกินนี่ล่ะ เฒ่ามาลำบากพี่น้อง น้องนุ่งลูกหลาน หูจะเก็บจะกำ ใหญ่มากยังสิสบาย เล่นกินเนี่ยโอ้ยบ่มีประโยชน์เด้อ ว่าสิเก็บตอนใหญ่เดี๋ยวเก็บก็ได้เดี๋ยวเก็บก็ได้บ่แม่นนะบาด ช่วงที่ปัญหาเขาโอ้ จังยังเป็นหยัง มื้อนี้เขาทั้งกินทั้งจ่มพี่น้อง แต่แซ่บมากอีหลี เข้ากันดีมากอ่อมแก้ว อ่อมเอ็นแก้วพี่น้องอ่อมแก้วขอโทษขออภัยใส่อัน ยอดบักอื้อดอกบักอื้อโอ้ นัวมากจานบักไงพี่น้อง แซ่บ สู้ต่อไปครับผม กลับบ้านเฮากับสถานการณ์ก็บ่ดีเนาะ ทำมาค้าขายก็ลำบาก สู้ต่อไปครับ อืมอร่อยมาก ขออนุญาตทั้งมือทั้งส่วนพี่น้อง โอ้แต่ว่าแซ่บดีนัวมาก ของมันลำ เอ็นแก้วเปื่อยๆน้ำบาดเนี่ยโอ้จัง เสียดาย อืม โอ้แซ่บแซ่บ เสียดาย โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง ครับขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องมื้อนี้ จักเมื่อยจักเว้าจักจ่มให้ฟังนะครับเนาะ ขอโทษมากๆฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนุ่มสุรินทร์ด้วยพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับขอบคุณครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ชาแนลด้วยนะครับ